คืองาน Global Dialogue เนี่ยค่ะเป็นการจัดครั้งแรกเลย โดยเฉพาะที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะคะ ถือว่าเป็นงานที่เราเองนะคะต้องไปเป็นมีส่วนร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำเรื่องของ sustainable development เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ ใน session เนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาช่วยด้วย นะเช่นเรื่องของแผนที่ Geo ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะ ในส่วนของ Google เองเนี่ยค่ะก็มีโปรเจกต์นะคะต่างๆ ที่สนับสนุนคนทั่วโลกอยู่แล้วที่นำเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยในการที่จะ พัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่แค่ในท้องถิ่นเท่านั้น แต่มองว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะสร้าง Impact นะคะในระดับโลกได้